มาต่อกันที่ EP ที่ 4 นะพี่น้องนะ ต่อกันที่ EP ที่ 4 ครับ มาแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มขึ้นมาเยอะแล้วครับ เกือบได้แล้วเนาะ ก็วางไม้อีกท่อนก็ น่าจะขึ้นแล้วครับ พอดีที่ตัดคลิปไปเมื่อกี้ก็พอดีว่า เอาหกล้อนะครับ ไปลากไม้มาครับ โอ้ เริ่มวางไม้แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าหลุดจากชั้นนี้ก็ โอเคแล้วครับ แข็งแล้วนะพี่น้องนะ ก็จะได้ระดับ เจ้าคุณปู่แล้วครับ ใกล้จบภารกิจแล้วครับพี่น้องก็มาลุ้นระทึกกันครับมาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นกันหรือเปล่านะพี่น้องนะ ลุ้นว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับ จัดวางเองได้แล้วครับ โอ้โห นี่ มาแล้วครับ ทำทางก่อนนะครับ ตั้งดินได้แต่แล้ววะ แป๋ว ตึงว่ะ อยากบอกว่าสั้นไป อันตรายครับ เดินกูออนยกหน้า กดหน้าลอยเดินกู ก็จะถึงชั้นดินแข็งแล้วนะพี่น้องนะ โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับลุ้น ลุ้น มาแล้วหลอดแล้วโอ้โอ้โอ้ระวังสาย มาแล้วครับมาแล้วครับ อู้ อู้ดึงมาแล้วรอดแล้วครับ โอ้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  สวิงออก ก็โอเคครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ก็ ขึ้นแล้วครับปลอดภัยแล้วครับ น้องเล็กปลอดภัยดีครับ ก็ออกไปแล้ว มีการเยาะเย้ยกันนิดหน่อยครับ <laughs> ยิ้มไม่หุบแล้วครับ <laughs> ก็ ในช่างใหญ่ยิ้มไม่หุบแล้วครับ นะรถออกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเจ้าคนปู่ของเราก็นู่นแล้วครับ ยิงยาวไปแล้วครับ แข่งกันไปแล้วนะพี่น้องนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวพอสมควรนะก็ จบเป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้ <laughs> เดี๋ยวก็เอาคันเล็กไปทำการล้าง อาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเจ้าคุณปู่มาดึงไม้ออกนะครับพี่น้อง ไม้ต้องเอาออกนะครับเพราะว่าไปยืมเขามาครับ ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะก็เอาน้องเล็กไปครับ โอ้ โล่งแล้วครับพี่น้อง เกือบ24 ชั่วโมงครับที่อยู่ข้างล่างนะ ได้ยินแกว่าติดตั้งแต่เมื่อวานเที่ยงนะพี่น้องนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ดีใจครับก็ ดีใจกับเจ้าของรถด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ